ขอเชิญสาธุชนท่านผู้ใจเป็นกุศล ร่วมเป็นเจ้าภาพกองกฐินสามัคคีเพื่อสมทบทุนสร้างพื้นซีเมนต์บริเวณฌาปนสถานณวัดธรรมจริยาภิรมย์ตำบลหลักสามอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครทอดถวายในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประธานทอดกฐินสามัคคีคุณถากรคุณอุทัยรอดเชื้อจีนกำหนดการเวลา เก้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ฉลองผ้ากฐินเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีทอดกฐินสามัคคีจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนสาธุชนร่วมจองเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคีกองละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเจ้าภาพผ้าไตรบริวารกฐินเจ้าภาพโรงทานเจ้าภาพอื่นๆหรือร่วมบริจาคสมทบบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อร่วมบุญได้ที่พระอาจารย์แดนจันทโชโตรักษาการเจ้าอาวาสวัดธรรมจริยาภิรมย์ ศูนย์ หก หนึ่ง แปด ห้า หก แปด แปด หก หก ท่านผู้ใจกุศลที่อยู่แดนไกลโอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี สาม เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง สี่ สี่ แปด เก้า ชื่อบัญชีวัดธรรมจริยาภิรมย์ร่วมทอดกฐินสามัคคีสมทบทุนสร้างพื้นซีเมนต์บริเวณฌาปนสถานณวัดธรรมจริยาภิรมย์ได้กุศลใหญ่